สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอาพระกันให้ดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พระที่ผมจะนำมาให้ดูก็คือ พุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนนะครับ ปี11เนื้อผงผสม ผงเก่าแม่ชีนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ พุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนปี11ออกวัดอาวุธนะครับ จะมีเหมือนมีโค้ดใต้ฐานนะครับ น่าจะ วอแหวนถ้าดูไม่ผิดนะ ผสมผงเก่าของแม่ชีนะครับ คมกริบเลยนะครับ จีวร บัว ยันดั้งหลังลึกมาก ผสมผงเก่าของแม่ชี เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา พระองค์ไหนมาลงอีกฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ